เมืองหญิงกล้า ผ้าไหมดี หมี่โคราช ปราสาทหิน ดินด่านเกวียน คือคำขวัญประจำจังหวัดนครราชสีมา และหากพูดถึงจังหวัดนครราชสีมาแล้ว คงไม่มีใครไม่รู้จัก ท่านท้าวสุรนารี วีรสตรีผู้กล้าที่กอบกู้เมืองนครราชสีมา จากกองทัพเจ้าอนุวงศ์ พระมหากษัตริย์แห่งกรุงเวียงจันทน์ ซึ่งได้ก่อกบฏต่อกรุงเทพมหานคร ยกกองทัพเข้าตีเมืองนครราชสีมา และกวาดต้อนผู้คนกลับไปเป็นเชลย เมื่อสบโอกาสคุณหญิงโมก็ได้นำไพร่พลเข้าโจมตีกองทัพทหารเวียงจันทน์จนแตกพ่ายไป และเมื่อเป็นการระลึกถึงคุณงามความดี ความเสียสละ ความกล้าหาญของท่าน จึงมีการจัดตั้งรูปปั้นอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี โดยสร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก อนุสาวรีย์หล่อด้วยทองแดงร่มดำ แต่งกายด้วยเครื่องยศพระราชทาน มือกุมดาบ ปลายดาบจรดพื้น มือขวาเท้าสะเอว หันหน้าไปทางทิศตะวันตก ซึ่งเป็นที่ตั้งของกรุงเทพมหานคร รูปปั้นอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี นอกจากจะเป็นตราประจำจังหวัดนครราชสีมาแล้ว ยังถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง เป็นที่เคารพและศรัทธาทางใจของชาวโคราช อีกทั้งยังมีผู้คนหลั่งไหลมาจากทุกสารทิศเพื่อกราบไหว้ ถึงขนาดพูดได้ว่าหากใครมาจังหวัดนครราชสีมาแล้ว ไม่ได้สักการะท่าน ก็เหมือนกับว่ามาไม่ถึงจังหวัดนครราชสีมา และหากท่านกราบไหว้และสักการะท่านท้าวสุรนารีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในบริเวณใกล้เคียงก็ยังมีกิจกรรมให้ท่านได้ทำ อาทิเช่น ให้อาหารนก ให้อาหารปลา ปล่อยนก ปล่อยปลา มีสวนสาธารณะอยู่ใจกลางเมือง ซึ่งเป็นที่พักผ่อนสำหรับผู้ที่ผ่านไปผ่านมา สุดท้ายนี้ พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงกล่าวว่า บ้านเมืองทุกวันนี้เป็นสิ่งที่ต้องหวงแหน คือการสามัคคี รู้จักหน้าที่ทุกฝ่ายต้องช่วยกัน ชาวจังหวัดนครราชสีมา ได้แสดงพลังร่วมกัน ความเรียบร้อย ความสงบ เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ชาติกลับมาปลอดภัยอีกครั้งหนึ่ง แม้ว่าสถานการณ์รอบตัวเราจะผกผันและล่อแหลมมาก แต่ทุกคนเข้มแข็ง สามัคคี กล้าหาญ และเอื้อเฟื้อต่อกัน ประเทศชาติจะอยู่ได้อย่างมั่นคง